สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งผู้ติดตามและ เอฟ ซี ช่องจักรพัฒน์รถซิ่ง วันนี้จะมารีวิวเจ้าเทา ป้ายทะเบียน สี่เจ็ดห้าห้า คันนี้รถปี ศูนย์แปด ตัว GL แท้ แปลงหน้า เรียบร้อย จัดทรงเรียบร้อยครับ มาชมกันว่าจะสวยแค่ไหน มาไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็แม็กใหม่ยางใหม่เช่นเคย คันนี้ไม่ได้โหลดนะครับคันนี้ เดิม คันนี้ปี ศูนย์แปด ตัว GL แท้นะครับ สีเดิม มีเก็บสีมา รอบคันนะครับ คันนี้จะ เป็นป้ายฟ้าแท้นะครับ แต่ลูกค้าเก่า เอาไว้ขนของก็เลยเปลี่ยนเป็นป้ายเขียวนะครับ คันนี้เป็นตัว GL แท้นะครับ สวยครับ แปลงหน้า ไฟหน้า เดี๋ยวเหลือไฟท้ายที่ยังไม่ใส่ เอาไฟท้ายมาส่งอยู่ครับ กระจกก็จะแปลกๆหน่อยครับคันนี้ กระจกลูกค้า คนแก่ครับ ก็เลยใส่กระจกแบบนี้มา คันนี้สวยนะครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ ใช้งานเลย ภาพชมภายในนะครับ ภายในคันนี้ก็จะเป็นสีพื้นๆครับ สีเทา ดูพื้นสี หมากรุกสลับ ดำ ข้างๆก็มีลูกเล่นนิดหน่อยครับ ข้างบนก็จะเป็นไฟวิ่งข้าง แล้วก็มีหลุมกลางไฟสองช่องครับ มันก็จะเป็น ลำโพง แอร์ คอนโซล วางขาวางแก้ว เปิดไฟให้ชมนะครับ ไฟก็จะเป็นหลุมกลางเป็น สีวอร์ม ข้างๆเป็นสีน้ำเงินครับ ให้มันตัดกันครับ ช่วงนี้ก็ คนมาซื้อเยอะ โม่งน้อย เอาไปวิ่งนักเรียนได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าบอกเอาไปวิ่งนักเรียนใส่เบาะเต็ม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ของเราจะมีเบาะเดิมให้ทุกคันนะครับ ที่ถอด อันนี้ไม่มีเบาะเพราะว่าถอดไว้ ให้มันดูโล่งๆให้มันสวยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อเรามีเบาะแถมให้ครับ จะเอากี่ตัวก็ได้ครับ สองตัว สองแถว สามแถว เลือกได้เลยครับ มันเลือกได้เลย แต่เป็นเบาะเดิมนะครับ พาไปชม ห้องโดยสารคนขับ เบาะก็จะเป็นโทนสีเทา ตอนนี้คอนโซลก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คอนโซลก็มีรอยนิดหน่อย เจาะมา นี้ตั้งขา มีจอ Android ให้เรียบร้อย อันนี้ไมค์จะอยู่ที่ สามแสนสอง นะครับ รถปีศูนย์แปด คันนี้ไมค์อยู่ที่ สามแสนสอง นี่ก็เป็นสวิตช์เปิดไฟหลัง นี่ก็จะเป็นแอร์นะครับ ตัวปรับแอร์ นี่ครับ แม็กใหม่ยางใหม่ เป็น ที อี สามเจ็ด ขอบสิบแปด ยางซิ่ง คันนี้รถปีศูนย์แปดตัว GL แท้นะครับ ตั้งราคาไว้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใช้งานใช้เงินดาว ใช้เงินดาวประมาณ แสนสาม แสนสามออกรถได้เลยนะครับ ใช้เงินดาวแสนสามออกรถได้เลย มีประกันชั้นสองบวกให้ ค่าจัดค่าโอนรวมอยู่ในเงินดาวแสนสามนะครับ ผ่อนก็จะตกอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท ไม่เกิน เก้าพัน ห้าปีนะครับ แปดพัน กว่าบาท ไม่เกิน เก้าพัน ห้าปี มาชมได้นะครับ วันนี้พร้อม พร้อมขาย ขับกลับบ้านได้เลยครับ เต็นท์จะอยู่ที่บางบัวทองเส้นสุพรรณบุรีนะครับ ใกล้ๆอำเภอใหม่บางบัวทองนะครับ สน.บางบัวทอง ใกล้ๆสน.บางบัวทอง ผมจะอยู่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับ มาชมตัวจริงได้เลยครับ ไม่ซื้อไม่ว่าขอให้มา ขอให้ให้มาหากันก็พอครับ มาเดินเล่น มาชม สนใจมาชมได้นะครับ ตัวจริง เจ้าคันนี้ เจ้าเทาสนใจก็ติดต่อผมนะครับ เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า หก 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 สี่ สอง แบงค์ครับ หรือว่าเข้ามาหาคนรู้แล้วว่าเต็นท์อยู่ตรงไหน เข้ามาหาผม ถ้าไม่เจอผมก็บอกได้เลย มาหาแบงค์ครับ จะมีคนอยู่ที่เต็นท์ตลอดเวลานะครับ มาดูได้ นัด นัดได้ว่าจะมาดูตอนไหนนะครับ วันนี้รีวิวให้ดูแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ